ผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟอินโดนีเซียมองเห็นโอกาสในการส่งกาแฟมายังจีนผ่านเขตการค้าเสรีไหหลำ Kapal Api Global เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการของอินโดนีเซียที่เข้าร่วมการประชุมเขตการค้าเสรีไหหลำที่กรุงจาการ์ตา และสนใจใช้ช่องทางของเขตการค้าเสรีไหหลำในการขยายธุรกิจ ในฐานะผู้ประกอบธุรกิจกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย Kapal Api Global ได้ร่วมกับจีนตั้งสาขาในเซี่ยงไฮ้เมื่อปี 2017 เข้าร่วมงาน China International Import Expo ในปี 2018 เริ่มสร้างโรงงานในมณฑลเจ้อเจียงปี 2019 และเปิดโรงงานในปี 2020 ปีนี้ Kapal Api Global วางแผนร่วมมือกับไหหลำ โดยจะเข้าร่วมงาน China International Consumer Products Expo หรือ CICPE ครั้งที่ 3 ด้วย
Kita berharap Hainan Expo ini menjadi
ประธานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปฏิบัติการของ Kapal Api Global หวังว่า
salah satu wadah untuk kita bisa berekspansi
งานนี้จะเป็นช่องทางในการขยาย
masuk ke China dengan lebih baik
ตลาดจีน และเข้าถึงผู้บริโภคประเทศอื่นๆ
dan mungkin juga menuju ke negara-negara lain yang kita harapkan bisa hadir
และเขต การค้าเสรีไหหลำยังมีนโยบายภาษีที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ
mengunjungi pameran ini. Kita rasa pameran Hainan Expo ini
งาน CICPE ครั้งที่ 3 จะจัดขึ้นที่ไห
akan menambah exposure company kita
โข่มณฑลไหหลำ
terhadap masyarakat China secara
ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนี้
Hainan pada khususnya.